ความแตกต่างของกล้องระดับ Precision ทั้ง 2 รุ่นนะคะ จะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ โดยจุดแรกนะคะจะต่างกันที่สีของตัวกล้องนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำถึงความแตกต่างนะคะ ของกล้องระดับทั้ง 2 รุ่นนะคะ ซึ่งจะเป็นกล้องระดับ Precision นะคะ AL32 ค่ะ กับกล้องระดับ Precision นะคะ AL32Pro ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีความแตกต่างอะไรบ้าง เราไปรับชมในคลิปกันได้เลยค่ะ ความแตกต่างของกล้องระดับ Precision ทั้ง 2 รุ่นนะคะ จะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ โดยจุดแรกนะคะจะต่างกันที่สีของตัวกล้องนะคะ ซึ่งกล้องระดับ Precision AL32 นะคะ จะมีตัว body นะคะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แต่ถ้ากล้องระดับ Precision นะคะ AL32Pro ค่ะ จะมีตัว body เป็นสีเทาแบบนี้ค่ะ จุดที่ 2 นะคะจะเป็นเรื่องของราคานะคะ ตัวกล้องระดับ Precision AL32 นะคะ จะมีราคาถูกกว่าตัวกล้องระดับ Precision AL32Pro นะคะ ซึ่งกล้องระดับทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ จะมีความแตกต่างกันที่ราคานะคะ ก็เพราะว่าตัวระบบของตัวกล้องค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำระบบของตัวกล้องที่จุดที่ 3 กันเลยค่ะ ต่อมานะคะจุดที่ 3 ค่ะ จะมีความต่างกันที่เส้นสายใยนะคะ ซึ่งตัวกล้องระดับ Precision AL32 นะคะ จะมีความสั่นของเส้นสายใยนะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ Air Damping System ค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้เส้นสายใยนะคะ เกิดการสั่นสะเทือนค่ะ ในกรณีที่เราใช้งานอยู่ในไซต์งานก่อสร้างนะคะ ส่วนตัวกล้องระดับ Precision AL32Pro กล้องตัวนี้นะคะ จะไม่มีการสั่นสะเทือนของเส้นสายใยค่ะ เนื่องจากกล้องตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบ Magnetic Damping System ค่ะ ซึ่งจะช่วยลดการสั่นสะเทือนของเส้นสายใยได้ดีค่ะ และสุดท้ายนะคะจุดที่ 4 ค่ะ จะแตกต่างกันที่ค่าความถูกต้องในการทำระดับนะคะ ซึ่งกล้องระดับ Precision AL32 นะคะ จะมีค่าความถูกต้องนะคะในการทำระดับบวกลบ 2 มิลลิเมตรนะคะ ในระยะ 1 กิโลเมตรนะคะ แต่กล้องระดับ Precision AL32Pro นะคะ จะมีค่าความถูกต้องนะคะในการทำระดับนะคะ บวกลบ 1 มิลลิเมตรนะคะ ในระยะ 1 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งกล้องระดับ Precision AL32Pro นะคะ จะมีค่าความละเอียดมากกว่าค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องระดับนะคะ ที่เราแนะนำไปทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ หรือจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆนะคะ พร้อมอุปกรณ์ค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ